สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพร บวรเอ็นวิเศษ อันดิเรกเตโชชัยมังคลาดิเรก อเนกสวัสดีไมตรีจงมีแก่ท้าวพญาเสนาอำมาตย์ศรีธาตุราชกุมาร หายอยู่สุขสำราญตราบต่อเฒ่าภริยาทั้งบุตราลูกเต้า ขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่กว่าคนทั้งหลาย คิงสำบายบางลำเลิศ ข้าเจ้าเกิดกลางโฮง ทั้งลี้พ้นและไพร่น้อย อายุค่อยจากที่หวัง ขอให้มีอายุยืนยาวบ่น้อย ขอให้ได้ฮอด 109 ขวบเนา นาน ขอให้สุขสำราญเงินทองนองนางลำ มื้อนี้แม่นวันดี มื้อนี้เป็นมื้อหมั้น หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าก้อนผาแอ่น หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าแท่นพระจวงพระจันทร์ หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกรลาส หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าอากาศสูนตะวัน หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าเขากว้างยามเดือนสี่ หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าเสาจีลูกสาวพญาแถน พญาพรหมฟากฟ้า มื้อนี้แม่นมื้อชะง่า หมอเฒ่าว่ามื้อแฉง วันดีวันดิถีอมุตตโศก มานี้ตกอันนี้แม่นตกไม้จันทน์ ขันอันนี้แม่นขันไม้แก้ว ขุนนางปุนแม่นแล้ว ย่อมาเหียกเอาขวัญ มื้อนี้แม่นวันดี ข้อยจั่งสู่ขวัญแก้วกูให้เกิดกลางเมือง บุญเฮืองงามยิ่งย้อย ทั้งหนุ่มน้อยและปานกลาง ทั้งสาวงามและเฒ่าแก่ พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนารี พ ทั้งเศรษฐีและถ้วยข้า ถ้วนหน้าหมู่ชาวเมือง บุญเฮืองงามเลิศฟ้า ขึ้นขี่ม้าเอิ้นเฮียกเอาขวัญมาพลันพำพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สันลอน หมดแฮงเฮาท่อนนี้แล้ว ย่อพาขวัญขึ้นมันบ่มีแก่น หมดแฮงเฮาท่อนนี้แล้ว ย่อพาขวัญขึ้นมันก็บ่มีได้ ขอแก่พระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญ มาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ ข้อยจักเชิญเอาเจ้ามาดฟ้าผู้อยู่กำฝ่ายเหนือมาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ ข้อยจักเชิญเอานางคำเฟือผู้อยู่กำฝ่ายใต้มาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ ข้อยจักเชิญเอานางคำเฟือผู้อยู่กำฝ่ายใต้มาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ ข้อยจักเชิญเอานางแอกไข่ผู้อยู่หออาสน์นาคำมาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ 10 หมอสะดำลุกมาแต่ผู้น้อยมาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ 30 หมอน้อยลุกมาแต่เมืองหลวงมาซอยคูณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ หมอนี่แม่นหมอกระจาคาถา อันนี้คาถาแต่เขาหมอเฒ่าแต่โบราณ เจ็ดใบยอเพิ่นสิมาช่วยหนุนเจ้าแล้ว เจ็ดใบคูณเพิ่นสิมาช่วยค้ำเจ้าแล้ว น้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็นก็หากเป็นดีหลี เหมือนละสีอยู่ฟากฟ้าทั่วหน้าหมู่ชาวเมือง คำเหลืองไม้โพธิ์ไทรสีไว้วอนแก่นอาผู้แจกา นั่นแม่นหูละม่านคนหาญ นั่นแม่นท้าวสังคีบถีบมาแจวนเข้าคุณควร ว่ามาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
เอ้ย สวัสดีนอสอสุภัสสรคู่เฟือน
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นฮากก็ให้มาสามมื้อนี้วันนี้ละ ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ก็ให้มาสามมื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวเจียงไคเขียวอ่อน ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ละ มานำทางคนทอง มานำปองคนเที่ยว มากินข้าวต้มและของหวาน มากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเฒ่าเอิ้นจ้อยจ้อยขวัญเจ้า ให้ด่วนมา
มาเด้อขวัญเอ้ย
ให้ด่วนมาเด้อ ว่ามาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญในและขวัญนอก ขวัญคอกและขวัญข้างลำ ขวัญเอวบางกลมจิ๋ว ขวัญท้องน้อยและหาวนม ขวัญผมดำดูอาจ ขวัญปากต้านแล้วเจรจา ขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแผ่นกลางไหล่ ละไม้นั้นขวัญหูก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ มาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญสุภัสสรผู้เพิ่นเอ้ย ขวัญนางลาไปนาหรือไปไฮ่ หรือไปหลงป่าไม้ ไปสมสร้างแม่พาย ย้านเสือลายและเสือเขียว เสือเหลืองและเสือโคร่ง ย้านเจ้าลงลองน้ำลอยเล่นแม่กระแส ย้านหมู่เยียกปากแหล่ ย้านหมู่แฉปากกว้าง สิดึงจองลงวังนอนงาม ย้านสัตว์สามีพิษที่ตอดตายง่ายไว้ ครูเพิ่นเอ้ยมาสาเด้อ พ่อแม่ถ้าขวัญครูมา พี่น้องมวลนะ มันกะจวนสิฮอดแล้วงานเจ้าขวัญมันล่ะ เจ้าเป็นครูงามยิ้ม เป็นแม่พิมพ์ของชาติ เด็กฉลาดรอบรู้ ครูนี่ละสั่งสอน โลกของเฮามันบ่เกิดเดือดร้อนตกต่ำเศรษฐกิจ เพราะอาศัยหัวคิดท่านครูนี่สอนไว้ อุปมาครูนี่คือดังไฟดวงแจ้ง นำแยงแสงสว่าง คือดังคน
มาเด้อ สีถนน ขวัญเอ้ย
หนทางแนวยกย่างเยินเดินได้ไต่ตามนะ ครูนี่เด้อเปรียบเป็นดังแม่น้ำล้างโสดทรงสี ทำให้อินทรีย์ใส ทำให้ใจเฮาขาว ทำให้เช้าเฮาดี มีวิถีชีวิตอันฮุ่งเฮืองไปหน้า ฮีบฟ้าวมาเด้อลาขวัญเอ้
ครับ สำหรับตอนนี้ก็พี่น้องทยอยผูกแขนเลยนะครับ
อย่าได้หยุดอยู่ยั้งทางพี่ให้ด่วนมันละ
ผูกแขน คุณครู
พาเข้าต้อนแม่ได้แต่งมาคอย ปูปลามีได้แต่งเตรียมมาไว้ กล้วยหรืออ้อยข้าวหวานแม่ได้แต่งปลาปิ้นปิ้งประสงค์จำแก้วบองนะ เชิญขวัญเจ้าละมากินให้มันอิ่มเด้อครูเพิ่นเอ้ย สุภัสสรเอ้ย คันแม่นกินอิ่มแล้ว เชิญขวัญแก้ว เชิญขวัญแก้ว เข้าสู่เชียงเนิน
ครับ เริ่มทยอยเลยนะครับ ผู้เป็นพ่อแม่พี่น้อง
โอม เพื่อนฝูง อามุมะมุนมา อายุวัณโณ สุขัง พลัง สาธุ อ้าว แล้ว แล้วเด้อ บัดนี้เด้อ เสร็จแล้ว อันนั้นนะ น้ำมา
ครับ ก็
ยก เอายกมานี่
ตามลำดับนะครับ ตามลำดับ นำก้นกันนะครับ หาลังเทื่อกะอยู่ใกล้ๆ กัน หาลังเทื่อกะอยู่ใกล้ๆ กัน
อมสะซื่น สะซื่น น้ำอันนี้ดีล้วนเลินกว่าหมู่น้ำทั้งหลาย แม่นจักเป็นจักตายจักโผดผายขึ้นได้ น้ำอันนี้พระอินทร์ตกแต่งไว้แต่ปางเมื่อหนหลัง น้ำอันนี้ได้มาจากโพรังบ่อนพระเจ้าตัดเกต น้ำอันนี้ได้มาจากประเทศเขตบ่อนอินเดีย ได้มาหดเสาเสียเสาเฮือนและเสาเหล้า หดไปทั้งก้อนเสาทั้งบ่อนขี้ไฟ หดทั้งของขี้เดียดจังไรเครื่องสัตตาอาวุธ หดทั้งกุดทั้งแก้วแขวเขานอง่าสังขยาเกิดมาตั้งแต่ก่อน แม่นสิหดทอนท้าวก็ก้าวเกิดเป็นพญา แม่นสิหดเทพพยุดาก็เกิดเป็นองค์พานแผ้ว น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำเต้าแก้วคันธีมีเดชะบารมีอันแก่กล้า แม่นสิหดใส่ช้างใส่ม้าก็เกิดเป็นโตขาวเผือกงานิล น้ำอันนี้หากเป็นน้ำพระอินทร์ทรงโสด หดแล้วได้ประโยชน์ทุกทั่วตัวคน โมคคัลลาอานนท์เพิ่นสูงสวดไว้แล้ว น้ำอันนี้หากเป็นน้ำเต้าแก้วของพระโคดม คนทั้งหลายได้พากันนิยมแตกเต้าเข้าคืน น้ำอันนี้นี่ก็น้ำแนวอื่นบ่ต้องโศกา แม่นสิหดใส่เทพพยุดาก็เกิดเป็นองค์พานแผ้ว แม่นสิหดใส่เจ้าขวัญนี่เด้อ ก็ให้ได้บุญกุศลล้นคาย แม่นสิหดใส่ของขี้ร้ายก็เกิดเป็นของดี แม่นสิหดใส่ราชสีห์ก็ได้ขึ้นสู่ถ้ำคุณหา ถ้ำคูหา แม่นสิหดใส่ท้าวพญา แม่นสิหดแต่คนชราหัวขาวหัวหงอกก็สิได้เลิกออกมาเป็นหนุ่มเป็นสาว มีกำลังพาแผ้วพราวปานสาวขึ้นใหม่ แม่นสิหดไปใส่เท่าทั่วทิศาหนใดก็ดี จักมีรัศมีสีใสคล่องแคล่วเด้อ บัดนี้เด้อ แม่นสิได้หดใส่ผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ได้อายุได้พอ 100 กว่าปี อมอุอะมุมะมุนมา อายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ
ครับ ทางฝ่ายครัวก็จัดแล้วนะครับเด้อ พี่น้องก็ค้ำคูณนำลูกนำหลาน
ขอกราบเรียนเชิญเด้อ บัดนี้เด้อ มาผูกแขนให้ลูกให้เต้าของเฮา ให้ลูกให้หลานของเฮา ให้ครูเฟิร์น เอาครับเนาะ ครูเฟิร์นและแม่พิมพ์ของชาติ เอิ้นว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติ อันนี้หยับออกซะก็ได้แม่ หยับออก มันเชียงมันผูกแขน หยับออกซะก็ได้
ครับ ตอนนี้พี่น้องก็ได้ทยอยกันเข้ามาผูกแขนให้ครู เอิ้นว่าครูบ้านโคกกลางเด้บัดนี้
เอิ้นครูเลย ครูเฟิร์น ครูบ้านโคกกลาง
ครับ ก็คงสิเป็นครูคนแรกของบ้านโคกกลางนะครับ
เอาแม่นบ่ ครูคนแรกเลยติ โอ้ย ดีใจ ดีใจนะ
แสดงความยินดีกับครอบครัวของครูเฟิร์นนะครับ คุณ